มาแล้ว นี่เลยนี่เลยนี่เลยลึกๆหน่อยอย่าให้มันมาเวท
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนโวยวาย
เสียงใครไวๆ
มันเสียงไฟโวยวาย
rank team ครับใครที่สงสัยว่าทำไมกรอบมันเป็นกรอบสีเหลือง rank team เข้าใจว่า rank team ไหม rank team ครับ rank team กรอบมันจะเป็นของกรอบทีมไม่ใช่กรอบเดียวนะกรอบเดียวเป็นทองก็จริง กรอบทีมมันเป็นอย่างนี้แหละ โอ้โหมันมาวะ มันเห็นก่อนเลยวะ เป็นกรรม ให้ไปตรงนู้นแทน ผมจะอัพโลก่อนนะ เพราะว่า จะเสียบมันก่อน
ไปแล้วหน้าพวกคุกกี้วะ
และหน้าสายตอดไง ตัวใหม่ครับ แจกนะถ้าเล่นตัวใหม่นี่แจกกันนะบอกเลย เพื่อนแบกกันหนักอะถามสี่คนเนี่ยว่า
ไปกี้ไปฉี่นานจัง
ถามสี่คนเนี่ยว่าแบกไหวไหมถ้าสี่คนนี้แบกไหวจะเล่นให้ดูตัวใหม่เนี่ย
อันนี้ไม่ได้ออกมาแต่น้ำออกเป็นเนื้อแล้วมั้งไฟกี้อ่ะ
นี่ไปเยี่ยวหรือไปทอฝันที่มาวิน
เมื่อกี้ผมไป เข้าน้ำมาเนี่ยถ่ายหนักด้วย
เออ
ด้วยความเร็วแสง
นี่แต่ถ่ายหนักผมทำเร็วแสงไม่ได้จริงๆผมเป็นคนชิวๆอ่านหนังสือดูการ์ตูน
ที่มันสายเดียวกันนี่หว่า
ผมก็อยากชิวถ้าผมชิวผมมาไม่ทันแน่นอน
ต้องปล่อยให้มันเป็น ต้องเป็นให้เป็นตามธรรมชาติ
อัพ
อัพนำ
อัพไอ้ท่าตีไอ้เนี่ย
อีกสองเนี่ย skill ที่มันตีเป็น true damage
skill สองอ่ะเออ หนึ่ง skill หนึ่งทิ้งไว้หนึ่ง skill สองนำเสร็จแล้วก็ skill สามเต็ม สองให้เต็มก่อนนะแล้วให้สามเต็ม แล้วไฟกี้กูหายไปเลยเนี่ย
เยี่ยวหนักหรือเยี่ยวเบาเนี่ยเย็ดมาแล้วนะ
เอ้ยดีเสียงมาแล้ว
เย็ดมาแล้วนะเสียงนำมาเลยนะ
โอ้ยขอโทษค่ะ แม่งน้องชายไปเข้าห้องน้ำอยู่อ่ะ
น้องทำอะไรในห้องน้ำอ่ะเฮ้ย
มันก็ไปฉี่เหมือนกันนะดิมันฉี่พร้อมกันห้องน้ำมีห้องเดียว
น่าสงสาร
ขอโทษ
น่าสงสาร
ไปก็ไปยืนแถวกระแดวอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะปวดฉี่ โอ้ย
มันวอร์ดใช่ไหม ชัวร์
เฮ้ยทำไมเคสลินตัวเป็นสีชมพู
น่ารักใช่ไหม
โอ้โหสุดยอด ดีที่
โอ้ย
เล่นมันดิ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 
โอ้
ให้ปั่นไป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 
เบิร์นสับไปแล้วเบิร์นสับไปแล้ว
เมื่อกี้มันเสียแฟดปะ
อ้าว
เสียคาริต้า
เสียแฟดใช่ไหมวอลเตรียมเอาเลยกลางอ่ะ
โอ้โหตากูเสียงกระตุกอย่างนี้
วอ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 
ดีอะกระตุกกระตุก
สัตว์เลย โอ้ยไม่โดนโทษไว้โทษไว้โทษไว้
ที่นั่ง stream อยู่ปะเนี่ย
แต่ของมันวะ
ตีมอยู่
มันดูเวิร์กไปป่ะเนี่ย
เออดูเวอร์เยอะไปว่า เพราะเดี๋ยวผมมาบูกันนะ
เออฟังไม่รู้เรื่อง
ดูอยู่ครับ ดูอยู่แต่ไม่บอกว่าอะไร ทำไมวะบอมันทำอะไร กดป้ายอ่ะ ทำอะไรของมันวะ
ไอ้ระวังตายนะ
อยากลองดิอยากลองดิ อยากลองดิ
ฟังเป็นแป๊บนึง
โอ้ย
นั่นไง
กูกดลอยเข้าไปทำไมวะเนี่ย <laughs> ตอน passive มันขึ้นด้วย โอ้ โทษด้วย หาเรื่องอย่างเงี้ยกู
แหละโอ้ย ปีนจากอะไรเนี่ย
เฮ้แตงฟอบูด้วยแตงฟอบูด้วยยอมเหรอเฮ้ย
เออให้มันพิมพ์ให้มันพิมพ์ให้มัน ล่างล่างล่างระวังนะหลังนะล่างนะระวังนะ
หลัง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 
อย่าได้แฟนนะเว้ย
ของล่างบนโดนไปแล้ว
ไปเสียฮิวให้เฉยๆนะ
อืมอืม
ไม่โดน Thank for blue เว้ยเราเหลือเรารอพิมพ์ใน Thank for win
ใช่ไหม
วอดเหรอ มีเล็กไซซ้อนมีเล็กไซซ้อน
อืมไม่งั้นมึง ไม่งั้นมึง เอ๊ะกด skill ผิดตัว คิวดาวเลย
เกือบสวนแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
อะไรคู่ล่างมันไม่เก่ง ไม่เก่งเลยความมัน
เดี๋ยวไม่นานไม่นานเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวมันนานเดี๋ยวรอก่อน
เล็กไซไม่มา
เดี๋ยวมันรอก่อน Thank for blue ได้
ใครไม่มาตายเนี่ยหน้าไอ้สัตว์แตงฟอร์บูเหรอ แตงฟอร์บูเหรอ
ไปขาดเงินนิดหน่อยอ่ะไปจะได้นี่แล้วอ่ะ
ยิงให้ตายจริงดิ
ผมก็ได้พิมพ์แตงฟอร์บูมันกับมันแหละ ใครหรือใครมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบพิมพ์ผมจะรอพิมพ์คำเดียวเลย Thank for win นะ
โอ้ยยังไม่ได้เว้ย
กลางหาย
กลับแล้วมั้ง มันพยายามจะสวนนะวอ
ผมไม่ได้สวนผมบอกเลยนี่อย่างเงี้ย
เจ็บไหมมึง
อยู่ดีๆก็เดินไปเหยียบแท็บ
อืม ค่าใช้จ่ายของแถบ กลับเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปกลับแล้ว
ผี
ไงเฮเทลีสีชมพูน่ารักใช่ไหม
ไอ้เชี่ยโทษไว้วอ
โอ้สวยสวย
โทษไว้ โทษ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 เตะไม่โดนเหี้ย เสียแฟนเลยใช่ไหม
อ่า ป่า
แต่ไม่ได้บูเต็ม
ช้าไปไง
ไปเห็นในเวิร์แชมป์เขาใช้อ่ะ ไปเลยเอามาใช้บ้าง
อ๋อ
อย่า report ป่านะเขาหัดเล่นอยู่
เออสวยอ่ะเพิ่งเคยเห็น
ไม่รู้ใครที่หยิบแคทเธอรีนมาใช้อ่ะตอนนี้มีสองทีมที่หยิบอ่ะ เล็กไซอยู่ล่าง
เฮ้ย
หนึ่งคือแฟดวูฟเลยที่หยิบอ่ะ
มันมีบอมสีชมพูไหม
ใช่สีชมพูด้วย
บอมอ่ะนะ
อืม
อุ้ยน่ารักเดี๋ยวต้องซื้อ
มี บอมบ้าสีชมพู
เดี๋ยวต้องซื้อ
บอมบ้าเลยสีชมพูพูดเล่นเชื่ออีก
บอมมันไม่มีบอมมันไม่มีโคม่า
ถ้ามีก็ซื้อ
รอตังค์แป๊บ
แป๊บหนึ่ง
เอา กูเดินผิดได้
ไม่เอา
เล็กไซหายแล้วนะอาจจะไป
กลางหายกลางหาย
ไปกลาง
กลางหายกลางหาย
กลางหายจากตายไม่กลับมาเลย
โอเคเล็กไซน่าจะไป
กลับแล้วกลับแล้วมันกลับมาแล้วมันเดินเข้าเลนมาแล้วมันหายไปไม่รู้ ไปเอาบูมั้ง
เล็กไซไปบู ไปกับมิดอ่ะ
น่าจะไปเอาบูกันแหละ
มันไปเอาปูหรือมันไปเอามังกรอ่ะ
วอแวะก่อน
เดี๋ยวไปดูให้ รถหายด้วยนะมังกรมามีไหม
ใช่พอมิดหาย
ไม่มี
มาเอาจริงละไม่เล่นแล้ว
จริงจังเกมมิ่งอะบอกเลยไอ้ได้หน้าลงล่างได้หน้าลงล่าง
มาละได้หน้า
ตอนแรกเฉยๆหรอก
ได้หน้า
มันไส้มันตรงแจ็คฟอร์บูเนี่ย
ได้หน้ามาตี หน่อย ใส่มุด
ซ้อนแล้วซ้อนแล้ว
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
วอร์มไม่ต้องวอดักตัดตรงนี้ได้ไหม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จับมาดิจับมาดิจับมาดิ วอร์ดมันไม่ค่อยมีอ่ะไม่ต้องกลัวหรอก ผมมีสแกน แสดงว่าไม่มีวอร์ดนี่หว่า
มีเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ้ยมันกอดติดไปแล้ว
มันจะอันติลงไปหาแน่นหรือเปล่าเมื่อกี้
วอระวังเล็กไซ
ติดตายได้สัตว์
อือหือ
ตายได้สัตว์มันลึ่ง
เชื่อ เอาป้อมได้ปะเอาป้อมได้ปะ
ไม่ตายหรอก เอาแฟดเข้าไปเอาเลยเหรอ
แอปคู
ฆ่าได้เนี่ย
ฆ่าได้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 ถ้ามันมากันนะฆ่าเลย
ตีรถให้หน่อยค่ะ
แน่
ไม่ได้ไม่ได้วอไปเลย ลงมาปังกรเลย
อุ้ยคาริต้าอย่างนิ่มอ่ะ
ลงมาก่อนเลยลงมาก่อนเลย มีวอร์ดไหมหมดไปใช้หมดไปเมื่อกี้ว่ะ
มีอันเดียว
มีแบบมีชมพู
กำลังลงไป
ไม่มีมันไม่หวานเลยอะ
ไม่โดน
<laughs> อย่าพูดดิ อย่าพูดดิ โอ้เมื่อกี้นั่งหลับตาอยู่อะ อาย โคตรอายอะ
ป่าโคตรเกลียดเลย
หัดเล่นอยู่ดิหัดเล่นดิ เล่นตัวเฮีย
โอ้ยถามว่า
เล่นตัวเฮียเลยเล่นได้
เฮ้ยเด็กไซอยู่แถวนี้นะ
อยู่ฝั่งนู้นปล่อยมันไป
มันเล่นตัวแบบ
เล็กไซอยู่กลาง
เอาเร็วเร็ว
ร่างหายร่างหาย
เล่นตัวช็อปทาร์เก็ตเลยนะแม่
ขอลาดได้ไหม ขอลาดได้ไหม เราอยากได้
ก็บอกว่าให้กูเกิดเถอะเนี่ย
อะไรก็บอกเลยขอ100ได้ไหมเออไปเอาในป่าก็ได้
สองตัวเนี่ย โอ้โห
อย่าพูดเสียงดังไม่ดิ ตอนเล่นเกมแรกโชว์นี่อย่างเทพตอนที่ยิงเหี้ยอะไรก็ไม่โดน
แม่กาก
อาย
เป็นงั้นแหละเปิดพัดเป็นงั้นแหละมันจะเก่งมากเราอยากเล่นมันอีก
ตอนเล่นครั้งแรกไม่ยังเก่งเลยเห็นป่ะในคลิปอะที่ลงไว้อะโหค่า 14 15
แล้วเราก็อยากเล่นมันอีกแต่พอเล่นมันอีกจริงๆแล้ว
แล้ว พอมาเล่นรอบที่2เกมนี้ยังเมื่อกี้กูทำอะไรลงไป
เราได้รู้เมตาที่แท้จริงของมันแล้วไง
หลังลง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 เคลง
เฮ้ยหลังลงอ่ะ ดีมไม่จัดการหน่อยวะ
โอ้ยข้างหลัง
ดีมมึงปล่อยเคหลุดมาได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่เค แดน่า
ฮะแดน่านะโอ้
แดน่า
กูผิดเองนะกูฆ่ามันเองนะพี่ขอโทษ ไม่น่าฆ่ามันเลย แม่งไปฆ่าเพื่อนกูเลย
ดีมกูยังงงเลยมันอยู่บนนี่หว่า ลงไปยังไง
นี่ขอโทษดี
เน้นฆ่ามันดิ โอ้โห โดนตาย
กูว่าบิม
โอ้โหรอด
เมื่อกี้วิเดียวเลยนะถ้าแน่นเตะ ไม่โดนนะ
เตะช้าไปอะ
ตาย
บินอะ เดี๋ยวดินับคูลดาวไม่ตรงยังไม่ตรงเลยตอนนี้
ถ้าผมเข้าพิมพ์ว่าทำไมแดงหน้ากรอบจังนี่โกรธผมปะวะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ว่าแม่งตามยันบ้านอะ
เขามาลุม
กูบอกเลย ไอ้สัตว์กูนับคูลดาวยังไม่ถูกเลย เอาดีมโดนเยว่ะ เอ้าทำไมเล็กไซไม่เอาวะเล่นไม่เป็นนี่ว่ะดีมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แหละนั่นแหละเสียบมัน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  ไม่ทันละเล่นไม่พอแล้วอย่านะ
ถ้าสองเอาไว้เปิดตอน เลือดลดไปหน่อยนึงอ่ะ อย่าเปิดตอนบวกเลย
เมื่อกี้มาแบบมาทาเล็กใส่อะซิง นิดเดียวเลยปักวอร์ดไปแล้วอะสกิลแสดงสกิลไม่ถึง ตบไปหน้าดิตบไปหน้าที
จะตบอยู่เลย
ล้างหายล้างหาย
ตัดกลางมั้ง
ยังบูมยังไม่เอาบูนะ
มันไปเอาบูอ่ะมันไปเอาบูอ่ะเมื่อกี้
เนี่ยมันเอาบูแล้วเอ้ยมันจะไปเอาบูแล้วเนี่ย
ดักเลยดักเลยไม่มีบอร์ดไม่มีบอร์ด
มา
เฮ้ยเชี่ยดิวอลไม่ใกล้หน่อยวอลไม่ใกล้หน่อยโหมันไปแล้ววะ
โอ้โห มี portal มี portal มี portal
ไม่ตายว่ะแดน่าไอ้สัตว์ไอ้กูปล่อยติ๊กไม่ตาย
มองไม่เห็นนะเมื่อกี้ถ้าปักบอร์ดให้หน่อยไปก็
เออ เฮ้ยเห็นของเว้ยเห็นของเว้ย
ไม่มีวอร์ดตีไม่มีวอร์ดตี มีวอร์ดเอาแล้ว
เห็นของเว้ยเห็นของดีมาก
โอ้โหเหี้ย support
ไปไปไป ไป
บอกแล้ว support มันไม่เป็น
เดี๋ยวเหยียบนี่อยู่โอ้โห มันไส้เหยียบอยู่อย่าเรียกกลับดิ
รถกู
แบ็ค
เอาใค
เมื่อกี้จะจับกบใช่ไหม
รเมื่อกี้บนสมัยเขาโคตรเร็ว จริงๆโคตรเร็วอ่ะ
เออใครแม่งเล่นวะอย่าให้รู้นะ
เฮ้ยจะมาแยกไปทำไม
เอาละ
เนี่ยแบบป่าเนี่ยเนี่ยป่าเนี่ย
โอ้โห ป่า แทนจะให้ carry ไปเตะ
หิวเงินอยู่
แม่งป่ามือหนึ่งต้องยกนิ้วให้
แล้วอีกมือหนึ่งอะยกนิ้วอะไรวะ
คนเล่น
ยกนิ้วกลาง
คนใจไม่กว้างพอเล่นป่าเล่นซับไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยแหละธรรมดา
อ๋อเดี๋ยวเพิ่งคุยเอาผิดทางผิดทางผิดทาง ถ้าถูกนะมึงตาย วอล่อมาดิล่อ
แม่ง
นั่นดิ
มาดิล่อมาดิล่อมาดิ
ซับอะ
ไม่จังหวะผมกดถอยหลังไง
สนุก
หันหน้าใส่มันไงแม่งผิดทางเลย
เติมบูหน่อยดิ เติมบูหน่อยดิ
เราติดลึกไปตัดบอร์ดอ่ะ
เป็นอะไรกับกูวะเนี่ย
ต้องมีบูใช้ ยาวนานสบายใจ
ผมทำให้รู้ว่าตอนผมมีหาให้อย่างนี้บ้างนะ
แหละ
หาให้ผมแบบนี้มั่งใช้เป็นอัน infinity อ่ะใช้แบบไม่จำกัดอ่ะ
มันก็อยู่ได้แค่2 นาทีวะ
มันตอนแรกใช่ไหมที่โดนแตงฟอร์บูใช่ไหม
เออ ไอสัตว์เดี๋ยวมึง
แต่รถแม่งไม่ตาย
แตงฟอร์บู
ไม่ถึงจะแฟดแล้วนะ
เกือบแล้ว
เล็กไซอยู่ล่าง
เมื่อกี้
กลางเลยกลางเลยอยู่ล่างหมด
ลุยกลางเลยเล็กไซอยู่ล่าง
วอ
กลางเลยกลางเลยตัดให้แล้ว
มันไปไหนวะเล็กไซเล็กไซเล็กไซโหเยอะวะโอ้ตามมา
นั่นไง
โอ้โห
ได้ไหม
โอ้โหเยอะ
อยู่นี่ไง
โอ้โหไอ้ลัดช็อต ไอ้ขี้รัด ไอ้ป่าขี้รัด
ไอ้
ขอ
แย่งแล้วแย่ง
เกือบแล้วเกือบลั่นแล้วเมื่อกี้
เอาป้อมอะไรไหนก็ไปมีแล้ว
เออเลยมังกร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 ดีกว่ามังกรดีกว่ามังกรคุ้มกว่า
ไปป่าไม่รัด ไปสองตัวเลย ไม่เอาป้อมก่อนเลยถอยกลับไปเอาให้
ป้อมไม่คุ้มกว่าพี่
มันก็ได้สองอันพร้อมกันไง
เออว่ะ เลือดไม่พอว่ะ
มังกรไม่ได้ตังค์นะเว้ย
งั้นรอแถวนี้แล้วกัน
มันตายได้สี่ตัวถูก
อะไรเท่
เอาเลย ยืนรอตีรอแล้วกัน
อะไรเท่ มึงเป็นอะไรของมึง ฮะเป็นอะไร
อุ้ยหาย
เดี๋ยวตีรอแล้วเนี่ย
ยืนอะไรเกะกะหาป้อม
เฮ้ยมีคนจะตาย
เอื้อ เอื้อ
กูว่าป่า
เอื้อ
ตาย
เอื้อ เอื้อ
เอาไปอย่ามายืนข้างหลังผม
ยังจะรอดอีก
โล่อันใหญ่ๆใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อยสิวะไปเอาบูเอ้ยเอาเลสพูดผิด
มันกันมังกรได้ที่ไหนวะ
พี่สมัยก่อนเลย
ไม่มี
นี่ดีมโซโล่คิวเนี่ย
งั้นถอยเลยค่ะงั้นถอยเลย
ไอ้ทีมนี่แน่นทำไมกลางขอบจัง มันล็อกไว้เอาดิ งั้นเดี๋ยวผมพิมพ์เองนั่นนี่
เอ้ยคุณได้เดี๋ยวผมบอกแล้วผมจะรอพิมพ์ทีเดียว
ต้องให้ทีมพิมพ์ต้องให้ทีมพิมพ์
Thanks for win น่ะ
ต้องให้ทีมพิมพ์ ต้องให้ทีมพิมพ์ทีมตบทีมตบ
โอ้คาทาลีนสีชมพูแม่งสวยอะชอบ
ดี
<laughs> นิ่นนิ่นเลยนะไม่ใช่นิ่มนิ่นเลยนะ โคตรเกรียนอะ
นี่ สายคนตีมด้วย
นิ่นนิ่นมากๆอะไรคือนิ่นมาก
ถ้ามึงโดนมึงก็ตายเราจะรู้บอกเลย ถ้ามึงเดี๋ยวกูโดนเมื่อกี้มึงก็เต็มตัวตายอ่ะ
ๆนิ่นมากอะไรคือนิ่นมากๆ
ก็พิมพ์บอกเขาดิ thank for thank for Q อะไร thank for
Thanks for easy win <laughs>
รอชนะก่อนแล้วให้พิมพ์ไป thank for win น่ะ
เออเนี่ยแหละรอเลย หัวเราะหัวเราะหัวเราะ
มานาไม่มีนะมาช่วยหน่อย
โอเคเดี๋ยวตัดไป
อ้าวเชี่ยโดนรถ
โอ้โห โอ้โห
โคตรเกลียดเลยปากูเอาแย่
ยอมเลยเห็น
เอาเป้าเนี่ยจะเตะมาให้
ไม่เอา
หวาดจะหมดว่ะ
วิชั่น
ว่ามีมานากลับบ้านแล้ว
เฮ้ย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 
เอาเฮ้ยกลับบ้านแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย damage กลับบ้านคืออะไร
ก็บอกอยู่ว่ากลับบ้านเย็น
ขู่ขู่ขู่ อย่าโดดเข้าไปนะอย่านะ
<laughs> เมื่อกี้ก็ลั่นตายไปที
แม่ง
อ่ะแหละ
โอ้โหยกสี่ โอ้โหได้เบิร์ด
อือหืออือหือ
กันให้แล้วกันให้แล้วกันให้แล้ว
ไอ้หนีไปเลยไปสิไปหนีเลยเออยิงยิงไปไว้
อุ้ยโดนระเบิดใจ
อ่ะเคลียร์ minion ให้ มันโดนป่าวะ minion อุตส่าห์ทำไม minion ให้
ยอมเลย
พี่แพ้พิมพ์แล้วแบงค์ฟอวินแล้ว
ไอ้สัส
แบงค์ฟอวินหนูอ่ะ
เดี๋ยวสิมันกินไม่ทัน
เดี๋ยวดิ พิมพ์ไม่ทันน่ะ
เย้ ได้เอบวก
ไอ้เครื่องค้างเลยอ่ะโอ้โหอด <laughs> ผมผิด ไม่โดนปูเห็นได้ไงวะ
ตัดแม่งออกเลยว่ะ แล้วอย่าปากดีแต่ถ้าเกมไม่จบอะ